กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีก ครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรานำเหรียญ สิบ บาทราคาสูงนะครับมาสามเหรียญสามปีพศนะครับซึ่ง จะมาแนะนำข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระของเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับซึ่ง เราจะได้มีกำลังใจนะครับในการ ไป จัดหานะครับสรรหาเหรียญกษาปณ์นะครับแต่ละรุ่นแต่ละปีพศมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกครับ เหรียญสิบ บาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่ง มีข้อมูลของเหรียญดังต่อไปนี้นะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติย ราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความ เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับซึ่งอักษรเบลนี้นะครับได้จัดทำขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ ด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับซึ่ง เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับต้นๆนะครับของชนิดละสิบ บาทนะครับซึ่งมีราคาที่ประเมินไว้นั้นไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆกับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้สะสมได้มองหากันไว้นะครับเนื่องจาก ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แล้วก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาทเหมือนกันครับ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสองสี สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านนอกของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ด้านบนครับก็จะมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคาโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองสำหรับด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้มียอดผลิตอยู่ที่ สองล้านนะครับ หกหมื่นเหรียญนะครับ เป็น ยอดผลิตออกมาถือว่าน้อยนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่หายากติดลำดับนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้ เริ่มสะสมได้มองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิต เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไป ซึ่ง มีการคาดการณ์กันต่างๆนานาครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่ละพศนี้นะครับ ราคาก็ อาจจะพุ่งสูงขึ้นกันอีกหลายเท่าตัวครับ เนื่องจากว่ามีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ ซึ่ง มียอดผลิตอยู่แค่ประมาณหนึ่งล้านนิดๆนะครับเป็น เหรียญหายากติดลำดับที่ สามที่สี่เลยทีเดียวนะครับเรา ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการประเมินราคานะครับเราก็ควรจะมารู้จักกับ ข้อมูลของเหรียญเหรียญนี้กันก่อนนะครับว่ามีอะไรในตัวเหรียญเหรียญนี้กันบ้างนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกระสาบครับโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับได้ จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ สำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ สามหมื่น เหรียญครับซึ่ง เป็นยอดผลิตที่น้อยนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้ เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับเนื่องจาก เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกระสาบรุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้ณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หกร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามคำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อน นะครับ สวัสดีครับ